ประกาศปิด แจ้งกำหนดวันปิดรับลงทะเบียนมาตรการเยียวยา 5,000 บาท สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเจอกับกิกกี้ KKD Channel เนาะจ้า ได้นำข้อมูลดีๆมาฝากมาต้อนอีกแล้วค่ะ ขอนำเสนอการปิดประกาศลงทะเบียนค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งจ้า เขาสิปิดมื้อใด ปิดรับลงทะเบียนในวันที่ 22 เมษายน 63 เวลา 24.00 น. ก็คือเที่ยงคืนของวันที่ 22 เมษายนเด้อจ้า ผู้ใดที่ต้องการที่ลงทะเบียนเพิ่มเด้อจ้า
ลงทะเบียนเพิ่มก็คือคนที่ลงทะเบียนแล้วบ่สำเร็จ หรือว่าลงทะเบียนแล้วได้รับแจ้งว่าเลขหมายบัตรประชาชนของท่านบ่ถูกต้องจ้ะ ก็เลยอยากให้ท่านมาลงทะเบียน บ่อยากให้เสียสิทธิ์ในการรับเงินเยียวยา 5,000 บาทนี่เนาะจ้ะ แต่ว่าเมื่อปิดลงแล้ว รายการอื่นๆที่อยู่ในไอ้เว็บนั่นก็ยังทำได้ปกติอยู่เด้อจ้า กรณีที่ได้รับ SMS แจ้งว่าการลงทะเบียนบ่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลบัตรประชาชนบ่ถูกต้อง เราต้องเฮ็ดจั่งใด คำตอบก็คือลงทะเบียนใหม่ แต่ว่าบางคนก็บ่อยากลงเนาะจ้ะ หรือว่าเอาไว้ก่อนค่อยลง แต่เอาไว้ก่อนบ่ได้จ้ะ กิกกี้ได้นำข้อมูลมาแจ้งว่าเขาสิปิดรับลงทะเบียนแล้ว ต้องฟ้าวลงเด้อจ้ะ มาเบิ่งข้อผิดพลาดว่าเป็นหยังเฮาคือใส่ข้อมูลบ่ถูกต้อง บัตรประชาชนเฮาคือใส่ถูกอยู่ เป็นหยังเฮาคือลงทะเบียนบ่ผ่าน เฮาคือบอกว่าลงทะเบียนบ่สำเร็จ มาเบิ่งเด้อจ้ะ ทางมื้อนี้เพิ่นได้ เขาเอิ้นว่าหยังก่อ มื้อนี้เพิ่นได้เว้า เพิ่นได้ไลฟ์สดออกมาเนาะจ้ะเนาะ กิกกี้ก็เลยได้ข้อมูลมา ก็เลยมาฝาก เอามาฝากพี่น้องค่ะ ผู้ใดที่บ่ทันได้ลงทะเบียนเนาะจ้ะ มันก็มีง่ายๆอยู่ส่ำนี้จ้ะ
3 ข้อหลักๆใหญ่ๆที่เฮ็ดให้ลงทะเบียนบ่ผ่านเด้อจ้า 1. คำนำหน้าชื่อ บ่ต้องใส่คำว่านาง นาย นางสาว หรือยศต่างๆข้างหน้าเด้อจ้ะ ใส่ชื่อนามสกุลเฮาลงไปเลย 2. สะกดชื่อหรือนามสกุลผิด ให้ระวังสระเอ สระแอ โตการันต์ หรืออิหยังก็ซ่างเด้อค่ะ สะกดชื่อให้มันถูกเด้อค่ะ แล้วเราใช้โทรศัพท์เนาะ มันโตน้อยอาจสิพิมพ์ผิดพลาดไปได้แหน่จ้ะ ตรวจสอบก่อนที่จะกดยืนยันเด้อจ้ะ เพื่อที่บ่ให้เสียสิทธิ์ในครั้งนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันจะหมดเขตแล้วแหม อยากให้ทุกคนได้ลงทะเบียน 3. รหัสอยู่หลังบัตรประชาชนบ่มี มันจะมีภาษาอังกฤษเนาะค่ะเนาะ โตภาษาอังกฤษและโตเลข ให้ระวังโต O ที่เป็นภาษาอังกฤษ มันจะคือกับโตเลข 0 แล้วก็เครื่องหมายขีด บ่ต้องใส่ลงไปเด้อจ้ะ ใส่เฉพาะตัวเลขลงไป ถ้าเขาถามเลขบัตรประชาชนแหมจ้ะ อันนี้ข้อผิดพลาดทาง กระทรวงเพิ่นได้ออกมาเว้าสู่ฟังเนาะจ้าเนาะ ว่ามันผิดพลาดหม่องนี้หลายที่สุด สำหรับรายการอื่นๆ ก็สามารถทำตามปกติได้จ้ะ สำหรับการลงทะเบียนมันจะสิ้นสุดในวันพุธที่ 22 เมษายน 2563 เวลาเที่ยงคืนนี้เด้อจ้า กิกิก็เลยนำมาฝากให้คนที่บ่ทันได้ลง ให้ได้มีสิทธิ์ไปลงกันค่ะ ให้ใช้สิทธิ์กันได้เต็มที่ค่ะ คนที่บ่ผ่านอนุมัติก็ไปทบทวนสิทธิ์ได้ตลอดเวลาจ้า ยังบ่ทันปิดลงทะเบียนเด้อจ้า ขั้นตอนการทบทวนสิทธิ์ก็กดปุ่มคำว่าทบทวนสิทธิ์ แล้วก็กรอกข้อมูลได้เลยจ้า แล้วก็ตรวจสอบ รอการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งจ้า ขอให้ทุกคนได้รับเงินเยียวยา 5000 บาทนี้เร็วๆ เด้อจ้า ส่งกำลังใจจากกีกี้เดฟค่ะ ขอให้ทุกคนผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปได้เนาะจ้าเนาะ สวัสดีค่ะ